Jenny Premium ตัวนี้เนี่ยค่าคอมถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วเขาก็กำลังเปิดรับสมัครนายหน้าอยู่ด้วยค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่เสียเวลาแพ็คของเองด้วยจ้า เพียงแค่ทำคลิปรีวิวแล้วก็ปักตะกร้าสินค้าเท่านั้น ง่ายปะสามารถเลือกแป้งให้เข้ากับสีผิวเราได้เลยนะ สิ่งแรกที่อยากจะพูดถึงคือแพ็กเกจสวยมาก เป็นแป้งที่นำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะทุกคน คือมีความพรีเมียมสมชื่อจริงๆอะพับอะจะไม่มีความเหมือนพับแป้งทั่วไปนะ แอบคล้าย cushion แต่สัมผัสก็คือนุ่มละมุนมากเลย คือเห็นว่าตลับเขามีความลูกคุณหนูคุณใจอะแต่ว่าคุณสมบัติดุมากนะ ดูรอยสิวนะ เดี๋ยวจะทาให้ดู อือหือ เนี่ย ปาดเดียวคือกริบเลยแม่ ความเจ๋งก็คือเขาเนื้อไม่หนาแล้วแบบทาไปคือ เนี่ย กลืนเนียนไปกับผิวเลยค่ะ ดูรูขุมขนด้านที่ทาแล้ว และด้านที่ยังไม่ได้ทา เนี่ย ปาดตรงไหนก็คือกริบตรงนั้นเลย เปรียบเทียบหน้าด้านที่ทาและด้านยังไม่ทานะคะ ผิวสวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและหน้าไม่หนาเลย ขนาดซูมใกล้ๆผิวก็ดูไม่โป๊ะเลยค่ะ และเขาก็ยังกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ แป้งคือกลืนไปกับผิวไปเลย ตอนนี้เขาก็มีโปรอยู่นะคะ จาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากเป็นนายหน้าสามารถติดต่อที่แบรนด์ไปได้เลยค่ะ